ฉลองปีใหม่เลยเนี่ยวันนี้
ถ้าลมไม่แรงแล้วก็ออกไปได้
อันนี้เขาเรียกหมึกอะไรนะไอ้ยหอย
อันนี้โข่งเหลืองครับ
โคงเหลืองหอยหอยครับหอย
อันนี้หมึกหมึกโข่งเหลืองครับ
หอยหรือหรือหมึก
หอยหอย
หอยครับ อันนี้หอยโคงเหลืองครับ
ใช่
ดูครับ ลายมันจะ
แล้วดูปูมีตัวใหญ่นะใช่ เนี่ยดูโอ้ยเพิ่งขึ้นมาจาก
ลายมัน ลายมันน่ากลัวไงไม่รู้
นี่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 
สี่ตัวครึ่งโลเองครับ
อุ้ยมันไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดไม่กัด
อุ้ยเพื่อนๆดูดิ
มันจะพ่นพิษ
อันนี้คือเอาไปต้มกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้มใช่แล้วต้มสี่ห้าทีครับ
ถ้าถ้าย่างอ่ะพี่ย่างได้ไหม
อุ้ยไปเลยเริ่มเลยวะ ย่างก็ได้พี่
ย่างได้
ย่างก็หอม
หอยอะไร ดูดิเพื่อนๆหอยอะไรเอาแล้วทำไมตัวนี้มันไม่เหมือนกันล่ะครับ
โอ้แต่ย่างเสร็จแล้วเราต้องทุบเอาไงทุบเปลือกเหรอ มันคนละสายพันธุ์ครับอันนี้เปลือกบางอันนี้เปลือกหนา
อันนี้แต่มันเหลืองเหมือนกันแต่ว่า
อันนี้หอยจงโดงอันนี้โข่งเหลือง
หอยตรงโดงกับหอยโข่งเหลือง
อันนี้เนื้อตัวเนี้ยมันจะนิ่มกว่า
เอาใหม่ดิหอยหอยแล้วนะ
เนื้อ สองขีดนะ
หอยตรงโดงกับหอยโข่งเหลือง ใช่ไหม
จงจงดง
ระวัง
หอยตรง
ใช่ครับใช่
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้เนื้อมันจะบางเปลือกบางเนื้อบางอันนี้เปลือกหนาเนื้อหนา
อืม
อันนี้ขายได้แล้วเหรอ
ขายแล้วครับขายโลร้อยครับ
หอยขายแล้ว สาม
อืม
เพื่อนดูนะเพื่อนดูนะหอย
อันนี้กินไปเมาไหม
ไม่เมาครับแต่ว่ามันเป็นเป็นมันมีเส้นขื่น
ตัวนี้ไม่ได้สอง
มันจะกินแล้วมันเฝื่อนเฝื่อนฝาดฝาดอ่ะ
อ๋อผมเคยกินหอยหอยหนึ่งมันหอยหนึ่ง
ไม่ได้ตัวสองไอ้เหี้ยอะไรกู
อ่าแต่ว่า มันจะอยู่ข้างหลังตัวเนี่ยพอต้มเสร็จแล้วก็ขามันออกมาจะเป็น
อ๋อแต่แต่แต่มันอยู่มันมันมีเส้นของมัน
ใช่มันจะเป็นเส้นหยิกๆเหมือน
ห้าตัว
เหมือนไส้อ่ะ
น่ากินวะน่ากินวะ
อืมนี่เพิ่งเพิ่ง
อันนี้พี่ซื้อแล้วเหรอ
เปล่าครับผมขายผมคนเรือ
อ๋อ อ๋อขาย
นี่
เนี่ย
คนเลยถือพี่เขาหามา นี่มึงดูขายมึงดูขายพี่เขาหามาเลย
ก็ปนมันก็ได้
คนมีใคร
เจ้าดูมันดูกุ้งมัน
อะไรอ่ะนี่
ปู
แมงดาครับ
แมงดากระพุน
กัดไหม
ไม่ถ้าพวกเดียวกันกินไม่ได้นะ
อ๋ออันนี้แมงดา
อ๋อพูดด้วยกันกินไม่ได้ ไอ้มันแหลมเพี้ยนเลย
อันนี้
มันตายอย่างที่
อันนี้มุก
จับได้
เกือบตามไม่ทัน
จับไปเลย เอาไปปล่อย เอาไปปล่อยเลยไม่ปล่อยเหรอ
ไปปล่อยเลยพี่มันไม่มีไข่
มันมันไม่มันไม่กัดนะ
จับมาเลยครับจับมาเลย
อ๋อในผมนี่นี่
นี่จัดไป
อันนี้เขาเรียก อันนี้เขาเรียกแมงดาทะเลนะเพื่อนๆอ๋อนี่ปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยได้เลยครับมันไม่มีไข่
เฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยดิ
อ๋อ เฮ้ยพอดีแล้วมาปล่อยปล่อยพอดีปล่อย
ปล่อยหา
เขา
ปล่อยเพื่อน
อะไรอ่ะ
เขามีแต่ปล่อยปลาใช่ไหม
ปล่อยเพื่อน ปล่อยเพื่อนเนี่ย
อ๋อปล่อยเพื่อนเขามีแต่ปล่อยปลาปล่อยปล่อยกบใช่ไหมนี่ผมมาปล่อยปล่อยแมงดาเหรอ
คุณปล่อย คุณปล่อยไม่ได้
ปล่อยแมงดาเหรอ เฮ้ยดูเฮ้ยดูใกล้ๆดิ
คุณปล่อยดูเจ้าของร้านเขามองอยู่
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยมันไม่มีไข่กินไม่ได้
ดูใกล้ๆดิ เพื่อนดูใกล้ๆดิ เขาบอกว่ามันไม่มีไข่
เฮ้ย
เขาเลยให้ปล่อยนะ
เฮ้ยพี่พี่ก็บอกปล่อยจริงเหรอ
ดูดิ
อ๋อ
นี่แมงดาทะเลนะครับไม่มีไข่ครับพี่เขาก็เลยให้เอามาปล่อยไป ลองดู
เออ
กินกิน
เอาสดหมดเลย
หาของแก้มดีปู
เราเอาปูเอาปูกับน้ำยำไปน้ำจิ้มไป
ก็คือก็คือให้เขาให้เขาแกะออกมา
ให้เขาจับ ให้เขาจับด้วย
อ๋อสับออกมา
อ๋อลุงนี่เขาจะยกเป็นตัวไปกินเลย
พอสับออกมาปุ๊บ น้ำจิ้ม
เออ
ส่งที่ไหนอะ
ปุ๊บ
เฟิร์สเลยเฟิร์สเลยเฟิร์สเลย
คือเลย เฮ้ยเลย
อ๋อ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็มี
น้ำจิ้มพี่ไม่ได้
อืม
ทำไมพี่ไม่ขายหมึกด้วยอ่ะ
หมึกโอ้ลงไม่ได้นะ
อ๋อปกติก็ขายเหรอ
ลงไม่ได้เพราะว่า
หายค่ะ
มันเป็นหน้าหนาวเนาะลมหนาวมันมาเยือนปุ๊บมึงมึงมันว่ายน้ำไม่ได้ <laughs> เกยตื้น
คือมันใหญ่มันใหญ่ขึ้นใหญ่
ใช่ใช่ใช่ขึ้นเลย ดูดูคลื่นดูคลื่นคลื่นลมหนาวนะคลื่นลมหนาวนะปกติแล้ว
มันกระโดดลงมาฮะ
ถ้าคลื่นธรรมดามันจะสงบกว่านี้แต่นี่มันเป็นลมหนาวของเดือนธันวาเดือนมกรามันก็เลยแบบ คลื่นมันก็เลยน้อยอ่ะ
พูดอะไรของมึง
กูบน
นี่มาดูปูมาดูปู
เราด้วยแหละ
อ๋อ อันนี้คือไซส์ไซส์ตัวใหญ่นี่มีคนจองหมดแล้ว
เลี้ยวซ้าย
จองหมดแล้วครับ
ใช่ไหมครับ อืม
น้อง
ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
ห้าร้อยกับสี่ร้อยครับ
โอ้ห้าร้อยสี่ร้อย
จะได้บอกเขา เป็นสี่กับไปห้ารวมกันได้ห้า โลนึงห้าร้อย
อย่าไปจับของเขา
หัวหัว หัวกูกระทิ่มเมื่อกี้
น้ำน้ำ
ไม่ไม่อยากจะจับเลยเดี๋ยวหัวทิ่ม
ปกติพี่ออกไปหาเนี่ยพี่ได้ได้ปลาหมึกมาด้วยไหม ไม่ได้
ไม่ได้ มันน้ำจะไม่เลยมา
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
ลูกค้าบ้างแล้วค่ะ
ไม่ใหญ่อ่าเดี๋ยวลองลองดูลองดูอืม
อ๋อสองร้อยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ว่าได้ของแก้มเบียร์แล้วเว้ย มามามาเราไปแก้มเบียร์กันไปละกูจะกลับละ
แล้ว แล้วหอยหอยอ่ะ
หอยไม่เอากูไม่กล้ากินมึงจะกินเหรอหอย
ไม่เอา
หอยมีเขามีคนแล้วเอาแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ครับพี่
อืมหอยลายเสือ คล้ายๆหอยโข่งปะ
ปลาปลาเพื่อนไหน
หอยลายเสือ
มีคนซื้อแล้วนี่
มีฝาปิดอ่ะขอฝาปิด
มีคนซื้อไปแล้ว
ขอฝาปิด
เนาะ เห็นไหมกินเลย เนี่ยปูม้าสดๆเลย
ถ้า
ต้องเอาไปลวกเขาบอกเอาไปลวกอ่ะ
แบบลวกมาบางทีก็จะมีเอ่ออันนี้เลยนะ
มุก มุกจริงเหรอมันมีมุกด้วยเหรอ
นี่
เฮ้ย
เออเอ้า น่าฮะ ขนาดผมพูดแบบ เอาทีมีมุกมุกไว้ขายด้วย
อืมหวานเฮ้ย
โอเค
เฮ้ยพวกแม่งหวานว่ะ อยากกินเปล่า
อืมชีวิต ชีวิตของเธอ หลังเพียงผ่านมา
ตั้งใจมากินหมึกนะ ตั้งใจมากินหมึกได้กินปูเฉยเลย
ลองลองลองดูนะลองดูนะ
อืมหวานหวานหวาน
อันนี้เราชิมสดๆเลยนะมาจากร้านเลยก็คือเขาเพิ่งเอาขึ้นมา เขาเพิ่งเขาเพิ่งเอาขึ้นมาจากทะเลนะดูอวนดูอวนเขาเพิ่งเอาเอา เอาเอาขึ้นมา
อันนี้อันนี้ไม่อัด
ไม่เป็นไร
ตั้งใจมากินหมึกได้กินปูครับ เฮ้ยมึงไข่ดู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 ไข่ดูไข่ดูไข่ นี่ช้อนนะพี่มีช้อนมั้ยวะ
เอาตรงนี้ก่อนนะ อืม มัน อร่อย ใช่ตอนแรกคิดว่าไม่อร่อยนะ
นี่หมดแล้วครับ
ครั้งแรกนะครับที่ผมมากินนะมากินก็มากินที่นี่นะ มันอร่อย นะฮะดูดูดูโอ้โห นี่
ดูไข่มัน
นี่น้ำมันมันเยิ้มเลยนะน้ำมันเยิ้มออกมาเลยนะ น้ำมัน น้ำมันของปู นะครับเยิ้มออกมาเลย
เยอะมากเยอะมาก
เยิ้มเยิ้มอยู่ แต่จริงๆจริงรสชาติของมันออกหวานมัน มัน มัน มันแปลกๆอ่ะมันแปลกๆอย่างที่เราเคยกินกันอ่ะแต่ว่าถ้ามาตรงนี้อ่ะมันเป็นของสดไง
ดูมันลายดูดูลายดู
อืมของสดไงพอของสดปุ๊บมัน มันจะออกเราคุณเพื่อนลองมาชิมดู เดี๋ยวจะรู้เลยนะฮะว่า ตรงนี้มัน
เอออ่านอ่าน อืมอร่อยว่ะ
ใช่ใช่ใช่อืมอืมใช้ได้นะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ดูนะ
นี่อะไรครับเรือปูเหรอครับ
จริงแซ่บแซ่บจริง
มาเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยอันนี้มีไข่ว่ะ ไม่ได้กินหมึกก็กินปูเหรอวะ
อืม
ดูดิ ดูไข่ดิ ดูไข่มันดิ จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาอร่อยนะถือว่าน้ำจิ้มใช้ได้นะ
อืม อืม แซ่บแซ่บเลยแซ่บเลย
น้ำจิ้มแม่ง
พอได้เลย
แซ่บจัดจ้านในย่านนี้จริงๆ
อืมหนึ่งสอง อืม อืม คือมันสดอ่ะ พอมันสดมันหวาน พอหวานเสร็จปุ๊บมัน มันออกกลมกล่อมอ่ะ
ดูเดี๋ยวดู
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
กินป่ะตากล้องกินป่ะ
อร่อยจริงอร่อยจริง ลองลองลองกล้องกล้อง
เฮ้ยมึงถือดิมึงถือมึงถือมึงถือก่อนอืม
ลอง ลองลองกล้องกล้องดู
อุ้ยไข่แม่งโคตรมันเลยว่ะอัด
อืม
อ่ะแบ่งกันแบ่งกัน
ลองลองดูลองดู
แบ่งกันแบ่งกัน
ดูเลยดูเลย
นี่เพื่อนดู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 
อืม แล้วต้องชิมด้วยต้องชิมด้วยแล้วบอกด้วยนะว่าไง เดี๋ยวว่าเราจะเมคมาขึ้นมาเอง
อืม หวานว่ะ
เราไม่ได้เมคขึ้นมาเองเพราะมันอร่อยจริงๆอ่ะลองถามกล้องดู ต้องว่าไง
ได้ได้อยู่ว่ะได้ได้ได้
ชอบจริงชอบจริง
น้ำจิ้มเขาได้
น้ำจิ้มด้วยมันน้ำจิ้มมันเป็น น้ำจิ้มแบบพวก
ซีฟู้ดอ่ะ
ซีฟู้ด
เออ
แต่ว่ามันจัดจ้าน
อืม
จ้านกว่า
น้ำจิ้มอร่อย
แล้วบวก
น้ำจิ้มจัดจ้านในย่านนี้
บวกกับมันของสดด้วย สดมันออกหวาน นะมันออกหวานยังไงมาลองชิมดูเนาะที่นี่ที่ไหน บอกเขาหน่อย เผื่อเขาอยากจะมา
ที่นี่ที่ไหนที่ทะเลครับผม
พัทยาครับผม <laughs> กว้างไปกว้างไปขอแคบลงมาหน่อย
นาเกลือซอยสิบแปดครับผม
แล้วเจอซอยแปด
มาเลยมาเลย
ลงมาซอยแปดแล้วก็ล่างชายหาดนะก็จะมีชายหาดประมาณนี้นะฮะ
อืม
ก็ดูตาม จี พี เอส ได้นะ ร้านหมึก นะฮะวันนี้เราพลาดมาอืม แต่
เราพลาดหมึกเรามากินปูแทน
เออ ไม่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 ผิดหวังคือไม่ผิดหวัง โอเคแล้วไม่ผิดหวัง แล้วก็เป็นไงอร่อยไหม
ก็ได้เลยครับจะได้
ได้ได้ได้เลยนะ
นี่มีไข่ด้วยเพื่อนดู
ความสด
ดูดิ
หวานมากหวานหวาน
นี่ขนาดปูตัวเล็กนะดูไข่ดิ ตัวนี้อร่อยตัวนี้อร่อย ตัวนี้อร่อย
อืม
อืม
อันนี้ก็คือสั่งเข้ามาเท่าไหร่
สองร้อย
เมื่อกี้เมื่อกี้สั่งสองร้อยนะฮะแล้วก็เต็มถาดเลย แล้วก็ใส่น้ำจิ้มมาด้วย แล้วเราก็ยืนกินหน้าร้านกันเลยเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ได้ดูเขาทำเขากันนะ แซ่บมากนะฮะ โอเค ทางไงเพื่อนๆลองมาชิมดูเนาะวันนี้ เรามาเพื่อ การนี้
เพื่อมาชิม เราเพื่อมาชิม
<laughs> เดี๋ยวคราวหน้าเราไปที่ไหนต่อต้องติดตามที่
เพื่อนซีพาชิว
หนึ่งสองสามเพื่อนซีพาชิวนะฮะเดี๋ยวไปติดตามต่อครับ
เพื่อนซีพาชิว
ไป let's go
เยอะ
เฮียล่วงไอ้สัสนั่นเดียวอ๋ออ๋อมึงกินหมี่นี่นะ ไปแล้ว